ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านติดตามคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง อ่ะจับได้เลยค่ะ
โอ้แม่ค้างามงามเลยครับ จักมีผัวไปบุ่น สงสัยบ่มีผัวหรอกครับนี่
น้ำแข็งเดี๋ยวค่อยแจกมันบ้าง แจกได้เลยบอก แจกได้เลยบอกแจก มาเด้อมาเด้อผู้ใดที่เอา น้ำต้มเป็นน้ำแข็ง เอาหลอดน้ำพี่น้องเอาหลอดน้ำ
มันยังไม่เห็นลงท่านนะครับ
แม่ไปจ้างเขาเนี่ยน้องอ่ะ
อันนี้สปอนเซอร์ใหญ่ครับนี่สปอนเซอร์ใหญ่ ป๋าครับ ป๋าปั่น ป๋า ก๋วยเตี๋ยวร้านโชติกานะครับบ้านเราอุดมเมื่อนี้มาเฮ็ดโรงทานกัน ผู้สนับสนุนหลาย ขายจักแสบบ่แสบเบิ่งแต่คิวเด้อครับ เอาไงก็ เอานั่นๆไปเฮ็ดต่อแล้ว แจกไปแล้ว ไปเลย เห็นไง มันหันเนี่ย อะไรนะ เอาอย่าง ไม่เก็บหรอ ไม่เก็บหรอ เอาเลยนะครับมา
โหเป็นตาย่านแท้นี่แม่โอ้ สาธุค่ะตอนนี้โรงทานน้องจาจาพารวยเก็นน้ำแข็งหมดไปเรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้านโชติกาโกเด้งเด้อค่ะเด้อ เกล็ดน้ำแข็งของน้องจาจาพารวยกับร้านโชติกา100ถ้วยหมดไปเรียบร้อยแล้วขนมถ้วยก็หมดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทุกอย่างแจกหมดแล้วค่ะเหลือก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง นี่ค่ะโรงทานร้านโชติกา นี่ค่ะมีหลานเขยอดิวแล้วก็หลานเขย น้องแจ็คพ่อน้องไตเติ้ลแล้วก็พ่อน้องโบนัสนะคะหลานเขยทั้งคู่ค่ะ แล้วก็มีพ่อลุงเป็นประธานใหญ่ค่ะเพิ่นเฮ็ดบุญหลายหลายพี่น้องพ่อลุงเพิ่นสร้างบารมี ตอนนี้ต่อคิวลงทานก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง เตี๋ยวโกเด้งพี่น้อง ร้านโชติกาเด้อค่ะเด้อบ้านเราอุดมก๋วยเตี๋ยวโกเด้ง200ถ้วย ของน้องจาจา เกตหิมะ60ถ้วยร้านโชติกา40ถ้วยรวมเป็น100ถ้วยเมิดไปเรียบร้อยค่ะเหลือก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวค่ะตอนนี้ นี่ค่ะบริเวณวัด ตอนนี้เพื่อนเตี้ยกำลัง เตรียมก๋วยเตี๋ยวให้ ทุกท่านที่มาในงานค่ะร้านโชติกาเป็นมือหนึ่งค่ะ เพื่อนเตี้ยมือสองแล้วก็มีหลานเขยน้องแจ็คพ่อน้องไตเติ้ลแล้วก็น้องดิวพ่อน้องโบนัส หลานเขยของน้องจาจาพารวยเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะโรงทานแดดกะฮ้อนจักหน่อยค่ะว่าฮ้อนจังไดกะสู้ค่ะพี่น้องเพราะว่าอัน โรงทานเนาะได้บุญหลายๆ มาตาบ้านใดคะคนสวย บ้านทงไงเนี่ยบ่จ้าอาหารหนามาเบิ่งกล้องแน่สู้ๆเนี่ย อันไปเบิ่งเจ้าของเด้อซ่องน้องจาจาพารวย YouTube บอกว่าน้องจาจาพารวยแล้วเห็นหน้าเจ้าของเลย โปรโมทช่องเจ้าของนี่เนี่ย กดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกดติดตามให้แน่เด้อช่องน้องจาจาพารวยผู้ใหญ่อยากเห็นเจ้าของเด้อบักละเขาไม่ได้มือถือเด้อกดช่อง YouTube น้องจาจาพารวยเบาจากมือถือน้องจาจาพารวยหลักเห็นเจ้าของปั๊บเลย อยากเห็นเจ้าของเบิ่งกดเอาเด้อ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวคิวยาวมากเลยค่ะพี่น้อง จากนาถนนใหญ่ฮอดศาลาวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะคิว หาก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยคิวยาว200ถ้วยค่ะไม่ต้องห่วง200ถ้วย200ถ้วยทันอยู่ จ้าเตรียมมา200ถ้วย
ลูกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่มาตัดไรแม่มายืนเที่ยวให้บาด
200ถ้วยพี่น้องพ่ออยู่ดอก นับมาบัดฮอด200คนอยู่นี่
เป็นตลาดได้กินว่าค่ะนี่
ท่านอยู่200ถ้วยฮอดอยู่ ท้ายนี้น้องจาจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ คิวยาวมากเลยพี่น้องคิวก๋วยเตี๋ยวร้านโกเด้งบ้านเราอุดม แซ่บที่สุดเลยค่ะอร่อยมากมื้อนี้มาเปิดโรงทาน น้องจ๋าพารวยกับเกล็ดหิมะค่ะ100ถ้วยของน้องจาจา60ถ้วยร้านโชติกา40ถ้วยรวมเป็น100ถ้วยค่ะพี่น้อง ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บริเวณวัด